ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
ดร.โก้ธีรศักดิ์นักแสดงและพิธีกรมากความสามารถ ที่วันนี้ขอควงหลานชายสุดหล่อสไตล์โอป้า น้องกรณัฐวัฒน์มาเปิดใจหลังเป็นคุณน้าดันพาคุณหลานชายสุดหล่อเข้าสู่วงการบันเทิงที่บอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่แค่ดันนะจ๊ะ แต่ถึงขั้นตบเขาไปเลยจ้า พร้อมขอเคลียร์ประเด็นดราม่าที่หลานชายโดนเพื่อนบ้านคุณป้ามหาภัยปาน้ำปัสสาวะน้ำกรดก่อกวนมานานกว่า 5 ปี แล้วตอนนี้คดีไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยพร้อมยอมรับเลยว่า ตอนนี้คุณหลานกลายเป็นโรคจิตตกไปแล้วเรื่องราวจะเป็นไงนั้น ไปถามทั้งคู่กันเลยดีกว่า ขอต้อนรับคุณน้าคนสวย และคุณหลานชายสุดหล่อคุณนาโก้ดร.โก้ธีรศักดิ์และน้องกรณัฐวัฒน์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่โก้นะคะ แล้วก็น้องกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โก้นี่อยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก น้องกรณ์ก็เริ่ม
100 ปีค่ะ
เฮ้ย
เข้าวงการบันเทิงแล้ว ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะคะ ก็คือมีผลงานเรื่องเพื่อนบ้านมหาภัยค่ะ
ใช่ค่ะหรืออีกในหนึ่งคนจะเรียกว่าเพื่อนบ้านตัวตึงนะคะ
ค่ะ
เวลาไปไหนมาไหนคนไม่ค่อยถามว่าผลงานละครเป็นยังไงทั้งที่เราคิดว่าเราก็มาเล่นเยอะแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คนจะถามว่าเป็นไงบ้างเขาทำลายอะไรอีก
เออ
หรือว่าเขามีอะไรเพิ่มต้องอัปเดตไหมเพราะพี่ตาม Facebook เราอยู่นะ
นี่พี่โก้คนตามนะตอนนี้แปลว่าคนทั้งประเทศอะรู้แล้วล่ะ รู้ประมาณ 70% วันนี้อีก 30% ก็อยากรู้รายละเอียดณตอนนี้พี่โก้เป็นยังไงกันบ้าง
อ่าฮะ
คือเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาจริงย้อนเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็คือต้องบอกว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะเป็นโฮมออฟฟิศนะครับก็อยู่แถวทาวน์อินทาวน์ก็มีน้องกรณ์นี่แหละนอนอยู่ในบ้านนั้นด้วย
ค่ะ
อ่า
เหตุการณ์นี้เกิดมาประมาณ5ปีแล้วแห่งความรำคาญใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เขามาเป็นหนักๆเนี่ยประมาณ1ปี
ค่ะ
ส่วนที่เป็นข่าวเลยก็คือประมาณครึ่งปีตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือแบบมีสาดน้ำกรดบ้างมีเอามีดไล่ฟันบ้างเอาขวานออกมานู่นนี่นั่นขว้างก้อนหินคนอื่นบ้างสาดน้ำปัสสาวะอุจจาระทุบรถคนบ้างคือ
เฮ้ย
โหหนักนะ
เรียกได้ว่าตอนนี้หลายๆคน
อันเนี้ยที่เราเห็นนี่ก็คือทุบ
เฮ้ย
อันนี้ทุบรถร้านทำผมจนแถวนั้นตึกประมาณ7ตึกก็คือขายกับออกไปเนี่ยแทบจะเหลือแค่เรา3ครอบครัวแล้ว
ว้าย คือเขาไม่ได้ทำแค่บ้านพี่โก้หลังเดียวถูกไหมคะเขาก็ทำเพื่อนบ้านทุกหลัง
ทุกคนเวลาลูกค้าจะมาทำผมร้านตรงแถวนั้นนะเขาก็ไอ้นั่นเหมือนกันบางทีเราจะเข้าบ้านอย่างเงี้ยต้องคอยระวังว่าเขาจะสาดอะไรหรือเปล่า
ค่ะ เห็นบอกกลางคืนก็ต้องกางร่ม
ใช่ค่ะเพราะมันแบบว่าไม่ใช่ฝนตกนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าน้ำฉี่มันจะแบบสาดลงมาหรือเปล่า
เฮ้ยเอา
บางคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงหรือว่าแต่งเรื่องอ่ะมันมีอย่างนี้จริงๆเหรอแต่ไปมามีจริงค่ะอยู่ตรงแถววังทองหลางค่ะ
เอ อ ไม่ หมายถึงว่าเขาทำเฉพาะบ้านเราหรือเปล่า
ทุก
คือแถวนั้นหมด
คนแถวนั้น
เขา
เลย
และ
หาเรื่องหมดเลยครับ
ใช
ทั้ง่ระแวกโดนกันทั้งระแวก
นี่ถามหลานชายดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่นอนบ้านหลังนั้นตลอดเวลาก็คือตัวน้องกร
อ๋อ
ซึ่งจริงๆกูมีหลานเนี่ยเป็นลูกพี่สาว2คนชื่อกันกับกรแต่กันน่ะกูเอามานอนที่ตึกอีกที่หนึ่งแล้วแต่กรเขาไม่ได้ย้ายออกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ก่อนเล่าให้ฟัง
ก
อ๋อ
หน่อยครับ
็สำหรับเหตุการณ์ตอนนี้นะครับผมก็ยังมีเสียงทุบอยู่
ทุบอะไรฮะ
ทุบแบบทุบกำแพงครับ
กลางคืนอย่างเงี้ยเหรอ
ตั้งแต่เวลาประมาณ3 ทุ่มยาวจนตี 2ตี 3เลยครับ
โอ้โห
ไอ้ยา
คือเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรตอนกลางคืนไงแต่
ใช่
ค่ะ
พอดีว่าผนังเนี่ยมันเป็นใช้ผนังร่วม
ค่ะ
และส่วนใหญ่แต่ก่อนนะเขาจะชอบทุบตอนตี 3ตี 4 ทางนี้ก็บอกว่านอนไม่หลับนู่นนี่หนับกระสายกระสับ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ผีใช่ปะ
ไม่ใช่ผีคือจะโง่ไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ผี
ก็เหมือนใกล้เคียงอะ
อ๋อ ไม่ใช่เขาสาดน้ำใส่
เอาเหรอ
แล้วก็ ไปคุยกับแม่เขาแม่เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะดูให้หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องบอกงี้ตัวละครมี4คนมีแม่มีลูก3คนเป็นลูกชายคนโตลูกสาวคนโตแล้วลูกสาวคนเล็ก
ค่ะ ค่ะ
2คนนี้คือตัวท็อป
อ่าฮะ
ลูกชายคนโตที่แบบถือขวานถือมีดเนี่ยคนนี้แต่ช่วงหลังเพลาลงแล้วเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคนนี้ได้มงไปปีนี้
อ๋ออ๋อเห
อ๋อ
ไปอันนี้ปีมง
รอ
2022
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนลูกสาวได้มง
สลับ
23
2023 สลับกันขึ้นรับตำแหน่งก็เลย
กันขึ้นรับตำแหน่ง
อ๋อ
แบบว่าเป็นที่มาว่ามันค่อนข้างเยอะแล้วทางแม่เขาก็บอกว่า ลูกเขาไม่ได้เป็นบ้าไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่บ้านเราอ่ะมีคนไปทำของใส่ลูกเขา
ค่ะ
เอาเหรอ
อ๋อ
ทางเราก็เลย งงเลยอ้าวสรุปผิดที่เรา
ไม่ได้บอกเขาเหรอว่าเราไม่ถนัดทำของเราถนัดทำหน้าค่ะ
เฮ้ย
พี่ก็
<laughs> เราบอกเขาไปแล้วแต่เขาไม่เชื่อเขา
เออ
เออ
เห็นหน้าอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
เออ <laughs> ก่อนเวลาเขา
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมล่ะ
จ้ะ
ทุบข้างฝาเนี่ยเราเป็นผนังร่วมใช่ไหมฮะพอเขาเริ่มทุบเนี่ยเสียงมันดังรบกวนเราขนาดไหน
ใช่ครับ ก็รบกวนขนาดไหนคืออย่างเวลาพี่เป๊กนอนอ่ะพี่เป๊กต้องปิดไฟห้องต้องเงียบต้อง
ครับ
มืดอืม
แบบเหมือนเวลาส่วนตัวครับ
ครับ
อืม
แล้วพอเวลาเราจะนอนอย่างเงี้ย เราหูแนบหมอนเราก็จะได้ยินเหมือนเสียงแบบ
แล้วเขาทุบกี่ชั่วโมง
ทุบยาวๆเลยครับ
เหรอ
เฮ้ย
ใช่
เราไม่หลอนเหรอเนี่ย
ก็ถามว่าหลอนไหมหลอนตอนเข้าบ้านที่สุดแล้วตอนนี้ช่วงนี้ครับ
ถ้าเป็นเป็นเออ
มันเป็นยังไงฮะอืม
ทุกวันนี้คือตอนจะเข้าบ้านทีต้องแบบ อยู่ปะวะ เฮ้ยมันไม่อยู่ต้องรีบวิ่งเข้าบ้านละต้องรีบเดิน
โอ
แบบเหมือนหนีเจ้าหนี้อ้ย่างเงี้ยเหรอพี่เบนซ์แบบคอยต้องเล็งแล้วแบบ
เออ อารมณ์อันเจ้านี่น่าจะดีกว่าด้วยนะเจ้านี่น่าจะดีกว่า
นี่ไงในรูปเนี่ยคือเขาแบบเขวี้ยงระเบิดฉี่อันนี้คือ
อียา
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาถ่ายรูปเนี่ยคือตอนนี้ทุกบ้านน่ะ ร้านกล้องวงจรปิดขายดีเลยนะฮะเพราะว่าเขาถ่ายเนี่ยบางคนติดจากชั้น4แล้วส่องมาตรงชั้น2บ้านเขาเลย
ติด อ่า
เพราะว่าต้องการเห็นพฤติกรรมอย่างชัดเจนเพราะเวลาเราไปแจ้งความอย่างเงี้ยหนึ่งคือมันไม่มีหลักฐาน เหมือนแบบว่าบางทีน้ำหล่นลงมาจากฟ้าแล้วเรารู้สึกเจ็บตัวอย่างเงี้ย
อืม
มันตอบไม่ได้ว่าใครสาด
ค่ะ
อ่า
ดังนั้นต้องมีกล้องวงจรปิดทุกทิศทาง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อดูให้
ค่ะ
และอย่างพี่เขยโดนเอาไม้ตีก็คือพ่อเขาอะโดนไม้
ชัดเจน
ครับ
ตีไปแจ้งความ
อืม
ไม่มีหลักฐานเพราะว่าเวลาเราโดนอย่างนี้นะครับทุกคนต้องรู้เลยว่าเราต้องไปโรงพยาบาลก่อนโรงพัก
อ้าว
อ๋อเห
อ๋อ
ต้อง
รอ
เพราะต้อง
ไปตรวจร่างกาย
มีใบรับรองนั้นก่อนแล้วเราถึงไปแจ้งความถ้ามีกล้องวงจรปิดด้วยมีพยานบุคคลด้วยยิ่งดี
ค่ะ จะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำ
โอ้
ใช่แต่ล่าสุดนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยมีร้านอาหารปักใต้บ้านเราเนี่ยนะฮะมา
แน่ๆเห็นนะ
ค่ะ
เปิดข้างๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าภาพใหม่
อ๋อเขาเพิ่งเข้ามาเปิดใหม่
เอา
มาเปิดเป็นเจ้าภาพใหม่เพราะว่า
อ๋อโถโถ
โอ้โฮ
ล่าสุดเนี่ยก็คือว่าทางนี้นะฮะ
ค่ะ
ทางมือวางอันดับหนึ่งเนี่ยไปสาดน้ำใส่เขาสาดน้ำปัสสาวะ
ค่ะ
โอ้ย
เขาก็ออกมาจากบ้านเลยค่ะรวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่นนะคะ
ค่ะ
4-5 คนเนี่ยก็คือแบบว่ามาช่วยกันจับจนเป็นคลิปล่าสุดที่แบบว่า
อืม
อะฮะ
จับแล้วก็เรียกรถตำรวจแล้วก็พาไปโรงพยาบาลพาไปหาโรงหมอเนาะ
ค่ะ
ไปหาหมอปุ๊บก็อีกวันหนึ่งก็อย่างที่เห็นว่าเขากลับมาใหม่
อ้าวแล้ว
แล้วคุณหมอไม่ได้ตรวจอะไรเหรอคะ
ฮะ
หมายถึงคุณหมอเขาตรวจ
เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมพี่โก้ในคลิปนี้ใช่ไหม
อันนี้คือเนี่ยรวบตึงไปแล้วเมื่อวันที่ประมาณแบบว่า20กว่าๆเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ 20กว่า
ทีนี้พอรวบไปเนี่ยไม่ได้ส่งโรงพักไปส่งโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอตรวจอาการว่าเขาอก
ใช่ ไปโรงพักก่อน
อา
อ่า
เพราะไปเพื่อ ไปเกลี้ยกล่อมแม่เขา
ค่ะ
ว่าคุณแม่ลูกต้องไปรักษานะ
อ่า
ต้องยอมให้ลูกไปโรงพยาบาลไม่มีใครทำของลูกแม่ทั้งนั้นน่ะ
อืม
วันนั้นเป็นวันแรกที่แม่เขาในรอบ5
อืม
ปียอมรับและให้ไปโรงพยาบาลก็เลยไปโรงพยาบาลกลาง
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะไปตรวจร่างกายแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปที่โรงพยาบาล สมเด็จต่อใช่ไหม
สมเด็จเจ้าพระยา
สมเด็จเจ้าพระยา
แล้วเขาได้ตรวจ
ค่ะ
ต่อ
ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้เราก็คิดว่าตรวจนั่นแหละแต่ก็คือว่าไปแล้วนะเราก็ถามผู้กำกับไปแล้วใช่ไหมลงโพสเลยจ้ะ
อา อาสบายใจแล้ว
อ๋อดีใจ
ดีใจเหมือนถูก
อาๆๆ
หวยทุกคนนะเข้ามา congratulation ยินดีด้วยนะในที่สุดเราก็จะได้มีความสุขแล้วก็ดีใจปั๊บอ้าว กล้องวงจรปิดจับ
วันต่อมากลับมาแล้วตอน9 โมง
ทำไมตอนเช้า9 โมงมาแล้วอะ
อ้าวแล้วคุณตำรวจว่าไง
มาแล้ว เราก็เลยโทรไปหาผู้กำกับต่อ พี่ทำไมกลับมาแล้วอะคือเขาปกติหรออะไรอย่างเงี้ยอ๋อคืออย่างนี้ทางตำรวจอะก็คือพยายามเต็มที่แล้วแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ เขาโวยวายทั้งสถานีตำรวจแล้วก็โวยวายที่โรงพยาบาลด้วยจนหมอเนี่ยเขาจะเจาะเลือดทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ยินยอมให้ตรวจ สุดท้ายก็คือปล่อยกลับบ้าน
อืม
ซึ่ง
เราก็เลยงงว่า ถ้าเกิดเป็นคนปกติอ่ะเขาจะโวยวายทำไมล่ะคะคุณ
ก็สรุปก็คือไม่ได้ตรวจอะไรเลย
ไม่ได้ตรวจอะไรเลยค่ะแล้วก็ welcome back กลับมาบ้าน
อ้าวเหรอ
น้องกรณ์เป็น
อ่า
ครับ
คนที่เรียกว่าเป็นเมนหลักที่อยู่บ้านหลังนั้นจะต้องเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงเคยโดนอะไรบ้างเขาทำร้ายร่างกายถึงเนื้อถึงตัวบ้างไหม
อ่า
เคยโดนสาดปัสสาวะ
อา
เคยสั่งของมากินแล้วต้องทิ้งของที่สั่งมาไปหมดเลยเพราะว่าโดนน้ำปัสสาวะเขาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
โอ้ย
แล้วก็นอกจากนี้คือเวลาเดินเข้าออกบ้านอะเดี๋ยวนี้เหมือนเป็นโรคจิตเป็นคนหวาดระแวงไป
อา ระแวงไปเลย
ใช่ต้องส่องต้องแบบคือจะทำอะไรเดี๋ยวนี้แบบพอได้ยินเสียงหรืออะไรด้วยอะมันระแวงไปในตัวเลยอะ
ไม่หรอกจริงๆเรา
panic ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกแล้วว่าอยากให้เขาออกมาเพราะเรากลัวเขาเสียสุขภาพจิตแต่คิดดูเดี๋ยวว่าคนโดนกดโดนย้ำอย่างเงี้ย5
เออ
ปีอ่ะบางทีมันก็เครียดและเขาปลูกด่างอะไรของเขาด้วยนะ
อืม
ปลูกต้น
เออเห็น
เออต้นไม้ด่างคืออะไร
ปลูกไม้ด่างใช่
คืองานที่รัก
อ่ะ
ใช่ก็คือปลูกเป็นกิจวัตรแบบ ยามว่างอะครับ
งานอดิเรกด้วยและขายได้ด้วย
ใช่ ใช่ขายได้ด้วยแล้วก็ปลูกมาก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมตั้งแต่ไม้ด่างที่เป็นกระแสหนักๆ
ครับ อา
ค่ะ
จนมาจนถึงตอนนี้ก็ปลูกมาจนช่วงเนี้ยไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าจะออกไปทีหนึ่งอะแค่เดินไปหน้าบ้านยังได้กลิ่น
ไม่แต่เขาสาดน้ำกรดมาโดนต้นไม้แล้วด้วยใช่ไหม
ยังไม่ไหวแล้วครับ ใช่ต้นไม้เสียหายตอนนั้นที่เสียหายไป50,000กว่าบาทแจกแจงไปแล้วก็
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่สามารถมีใครมาชดใช้อะไรได้
ใช่ครับก็คือต้องรับผลเอง
เงินตรงนั้นก็คือศูนย์ไปเลย
โอ้โฮหมดสิ
คืออาจจะต้องแบบว่าสมมุติว่าคงต้องจ้างทนายต่างหาก
ค่ะ
แล้วก็ฟ้องตรงเลยแต่ไปไปมาๆมันเสียมากกว่าต้นไม้เนาะ
ใช
อืม่
บางทีเราต้องมาพอเกิดอย่างนี้ปุ๊บบวกลบคูณหาร
ค่าทนายค่าอะไร ไม่คุ้ม
50,000 กว่าบาท
ไม่คุ้มอะ
น้องกรณ์ ระยะเวลาที่มันเกิดเรื่องเนี่ยมัน5ปีแล้วอะแล้วเราไม่สามารถทำอะไรกับเพื่อนบ้านมหาภัยของเราได้เลยเรารู้สึกน้อยใจทางด้านกฎหมายบ้างไหมว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีการได้รับการเยียวยาหรืออะไรก็ตามทั้งๆที่เราเป็นคนที่ถูกกระทำมาโดยตลอด
ก็ถามว่าน้อยใจไหมน้อยใจมากเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเราจะให้ใครช่วยเราได้
อืม ครับ
อืม
สิ่งเดียวที่เราช่วยเราได้คือตำรวจพอเราปรึกษาตำรวจแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่มีหลักฐานไม่มีนู่นนี่นั่นทางเราก็เลยแบบ คิดว่าเราจะหาหลักฐานยังไงเราก็เลยติดกล้องวงจรปิดพอเราติดกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยเราเอาหลักฐานให้คุณตำรวจแล้วคุณตำรวจก็หาเหตุผลต่อไปบอกว่าเป็นลหุโทษนะ
อืม
ต้องส่งไปตรวจต้องส่งไปนู่นตามกระบวนการ
ค่ะ
แล้วคือผมก็ได้คุยกับคุณตำรวจก่อนที่เขาจะส่งหมายเรียกนะบอกว่าระหว่างส่งหมายเรียกเนี่ยผมรับประกันเลยว่า
ค่ะ
ต้องมีอาละวาดอีกแน่ก็
อืม
อืม
บอกเขาแล้วอย่างนี้พวกผมจะอยู่กันยังไง
อืม
ตำรวจก็บอกก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายต้องรอส่งหนึ่งฉบับแรกแล้วก็ฉบับสองแล้วถึงจะตาม step ต่อไปได้
อ๋อต้องค่อย
ใช่
ก็เลยมันเป็นที่มาไงว่าวันเนี้ยเขาทุบรถ
ๆอืม
แต่ถ้าเป็นวันที่เขาทุบหัวเด็กอยู่นั่งอ่ะ
อะฮะ อืม
อ๋อย
ก็คือเสียชีวิตไปแล้วมันถึงจะเป็นเรื่องเป็นความ
เนาะ
แล้วจริงๆแล้วตัวกรเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นในสื่อเลยสังเกตว่าที่ผ่านมา6 เดือนเนี่ยก็จะเป็นโก้เนี่ยจะออกมาพูด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะเราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกรบอกว่า อย่าเพิ่งออกมาเลยเดี๋ยวเรากำลังมีผลงานด้วย
อืม
อืม
อา
ดังนั้นเดี๋ยวเรา
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวจะเหมือนเดี๋ยวเหมือนจะเหมือนน้านะคือผลงานคือเพื่อนข้างบ้าน
เออ คนจะไม่ถาม
ผลงานเพื่อนข้างบ้านแทน
เอาเป็นผลงานเดี๋ยวให้เขาเปิดตัวผลงานแล้วเขาก็ไปดีมีซีรีส์กับทางช่องวันด้วย
อา
House of Star นะคะทุกวันจันทร์5
อืม
ทุ่มเป็นไงช่วย PR ดีไหมคะ
เออนั่นก็
PR ดีมากค่ะ
ยังว่าอยู่ว่าแวะมาได้เก่งมากค่ะ
ก็เลยวันนี้บอก ในวันนี้อยากรู้เรื่องบ้านข้างบ้านแล้วอ่ะเอาคนที่อยู่แล้วก็เอาหลานแล้วก็เด็กช่องวันเนี่ยมาเปิดตัวด้วย
อืม
มาเปิดซะเลยดีไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะโอเคผลงานเนี่ยเราอยากรู้แต่ว่าณตอนเนี้ยเพื่อนบ้านเราอะเขาเงียบหรือว่าเขาก็ยังแบบ
เหมือนเดิม
ก็หลังจากที่เขากลับมาแล้ว
ครับ
คือตอนนี้คือไม่ทราบว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่าหรือว่าอยู่ไหนเพราะว่า
ครับ
ไม่เห็นตัวเลยครับ
อ
เงียบไปเลยเหรอ
คือ
า
คะ
เขาลูดกรงเหล็กเนี่ยลงมาปิด
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติจะไม่มีกรงเหล็ก
ค่ะ
แต่ก็มีคนเห็นแวบๆแวมๆบ้างว่า
ค่ะ
มีย่องออกมาให้น้องคนเล็กอะย่องออกไปซื้อข้าว
อืม อืม
แล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วก็ลูดประตูเหล็กลงเพราะตอนนี้เรามีเจ้าภาพใหม่
อา ค่ะ
ซึ่งเราต้องแบบขอบคุณเขาเลยอะเพราะเขาคือหน่วยสวัสดตัวจริง
ร้านอาหารใต้ อะฮะ
เออ
คือเราแบบไม่ต้องเสียเวลาโทรไปไหนแล้วอะถ้าเกิดอะไรขึ้นไปบอกร้านปักใต้
เขาไม่ยอม
อา
<chuckles>
ร้านปักใต้นี่คือแบบ
เขาลุยเขาลุย
ก็เป็นกำลังใจให้พี่โก้นะกับน้องกรณ์ด้วยเรื่องแบบนี้ต่อสู้กันมาหลายปีเป็นเราเราคงหนักใจพี่เบ้นเวลางูเหลือมเข้าบ้านเนี่ยเรียกกู้ภัยมาจับแล้วจบเลยนะ
เออ อาแต่อันนี้อะ
แต่อันนี้คือยาวๆกันไปเลย
ไม่คือหลายคนเขาก็สงสัยว่าแบบถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยเราย้ายบ้านได้ไหม
คือก็อยากย้ายบ้านนะครับผมแต่คือประกอบกับช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแล้วคืออยากจะถามกลับอย่างหนึ่งว่าจะให้เราย้ายทำไมทั้งที่เราไม่ใช่คนที่มีปัญหาหรืออะไรเลย
เออ ก็ต้องใช้ตังค์เนาะ อืม อืม
เราเป็นคนที่ ได้รับผลกระทบด้วยซ้ำ
อืม
ทำไมเราต้องย้ายหนีคนบ้าแล้วก่อนขอตั้งคำถามอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติก่อนขายบ้านไปเนี่ยแล้วคนจะมาซื้อบ้านเนี่ยมาซื้อเราเนี่ยแล้วสมมติว่าเขามาแล้วเขาเจอข้างบ้านเป็นอย่างเงี้ย
ก็ยากเนาะ
เขาจะมาซื้อเหรอในเมื่อเขารู้
เขา ใครจะอยากซื้อ
ก็ยากอะ
ปัญหาเนาะเอาจริงๆอะ
ใช่
มันยากมันไม่ได้เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าไง
โอ
อืม
เสื้อผ้าเราเป้ลี่ยนได้ง่ายๆแต่บ้านมันมีโฉนดด้วยมันมีนิติกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ไหมล่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็อยากให้เขาหายนะ
อืม
เราไม่ได้อยากโกรธกันไปจนวันตายเพราะยังไงมันก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
อืม ค่ะค่ะ อืม
วันนี้เราเข้าใจว่าเพื่อนบ้านอาจจะแบบป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ไปรักษาเถอะ
อืมอืม อืม
แล้วกลับมาเราก็ยังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันได้
ค่ะ
เนาะเพราะจริงๆเพื่อนบ้านน่ะควรจะเป็นมิตรและช่วยเหลือกันเวลาเราไม่อยู่เราช่วยสอดส่องบ้านเขาเขา
จริง ค่ะ
อืม
ช่วยสอดส่องบ้านเรา
ใช่ใช่
นะเป็นต้น
นะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีกว่า
ก็เข้าใจเลยเวลาใครเจอเพื่อนบ้านอย่างนี้นะคุณผู้ชมมันทุกข์ใจนะ
ใช่
จริง
ลำบากใจจริงๆอะนะคะก็อยู่ด้วยกันก็อยู่กันอย่างมีความสุขเถอะแต่
อืม
ใช่
ว่าพี่โก้ดวงไม่ดีเรื่องเพื่อนบ้านก็จริงแต่ว่าโอ้โหเขาก็แบบดวงดีเรื่อง
ค่ะ
DNA เนาะพี่เบนซ์บ้านเนี้ย
DNA ไม่บางคนก็นั่งถามเป็นหลานกันจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่มาแอปหรือเปล่าแอป
เออ เพราะว่า DNA ตัวพี่โก้อะพี่โก้ก็หน้าตาดีมากแล้วตกมาถึงรุ่นหลานหลานก็หน้าตาดีมากเห็นบอกว่าพี่โก้เนี่ยรักหลานมากเห็นว่าเป็นหลานในฝัน
อ่ะ ดูดิ
ใช
น้อง่กรณ์นี่เป็นหลานในฝันพี่โก้ยังไง
คือต้องบอกก่อนที่บ้านเนี่ยบางคนที่เขาเปิดบาร์โฮสนะมีหลานชาย8คน
เออ
เออ
แล้วหลานชายหมดเลย
หลานเยอะ
เห็นบอกหล่อทุกคน
แล้วเวลา ออกมาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวนี่ก็อูหล่อทุกคนก็จะเห็นแต่เนี่ยต้องบอกว่ามันย้อนความไปประมาณสัก20กว่าปีก็22ครับปีนี่แหละที่เราไปเรียนที่อังกฤษตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็มีความฝันว่าบอกว่าเฮ้ย เหมือนมีเด็กคนนึงอ่ะจะมาขอเป็นลูกเราแต่จะมาเกิดหรือเราจะท้อง
เอ้
อ๋อไม่ใช่เขาก็บอกว่า
ย <laughs> เอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะขอมาเกิดเป็นลูกของพี่สาว
เออ
อ่าฮะ
ค่ะ
แทนเพราะว่าเราไม่ท้องสักที
เออ
ก็เราก็บอกอ่ะโอเคเราตื่นเราก็โทรไปถามพี่สาวว่าเนี่ยฝันว่ามีเด็กผู้ชายนะ
<chuckles>
แบบว่าเขาอยากเกิดมาเป็นลูกเราแต่เขาว่า
อ๋อ
จะไปเกิดที่ท้องอยู่ก่อนนะ
อ่าฮะ
เออ
พี่สาวบอกเหรอแต่เขาก็ยังไม่ได้เช็คอะไรนะปรากฏว่าคลอดมาปุ๊บก็เป็นผู้ชายจริงๆแล้วตอนที่ในฝันน่ะเราเห็นว่าสูงยาวเข่าดีแล้วก็แบบดูเหมือนเทพบุตรคือหล่ออ่ะใช่ไหม
อ๋อ อืม
พอออกมาปุ๊บเฮ้ยทำไมมันอ้วนขนาดนี้วะ
<laughs> ตอนเด็ก
แล้วตอนเด็กๆมันก็ดูปุ๊กปุ๊ก ว่าฝันพลาดแน่
เออ
ก็คือแบบว่าแต่ในฝันนะมันสูงใหญ่เลยนะ
อ่า
แล้วไปไปมาๆในหลาน8คนเขาสูงยาวสุดเลยอะ
อ่
ค่ะ
สูง
า
193เซนติเมตร
โอ้โห
ปีนี้อายุ 22
เห็นบอกว่าพี่เบนหน้าตาเขาดีทั้งบ้านเลยโก้บอกว่าโก้ชนะเพราะว่าโก้สูง
ก็สูง
เออโก้สูงกว่าใครเพื่อน
ไม่ขนาดโก้เนี่ยนะสูงโก้สูงที่สุดในบ้านละ
อ๋อไม่ใช่น้องกรณ์ขอโทษ ค่ะ
176 คือสมัยยุคเราอะถือว่าสูง
โอ้พี่โอ้ก็สูง
สูง
ที่สุดแต่ตอนนี้เขากลายเป็นแบบ193คือมะม่วงออกผลไม่ต้องใช้ไม้สอยอะค่ะ
หน้าตาดีทั้งบ้าน โอ้
พี่
ให้เขาเอามือ
ย
เบน
ใช้หลานสอยจ้ะว่า
เอื้อม
193อ่ะ
สูงก็เมื่อกี้พอเขานั่งไม่รู้สึกไงตอนมานะเมื่อกี้สวัสดีก็เออไม่รู้สึกพอเขายืนโอ้โหลูกสูงมา
193
ให้เขายืนให้เราดูหน่อยได้ไหมอะ
สูงมาก
คุณจะยืนข้าง
สูงมากอ่ะยืน
ยืนไหมน้องกร
เขาไหม
ไหมลองยืนลองยืน
ณ์ยืนไหม
ขออนุญาต
อ่
กล้องได้ไหม
อ่ะยืน
ายืนคนเดียวไม่รู้สึก
ยืนอ่ะยืนพี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กยืนสิคะ
อ่ะพี่เป๊กใส่ส้นสูง
พี่เป๊กต้องยืนข้างๆ
พี่เป๊กใส่ส้นสูง
นะ
ค่ะ
ค่ะขนาดพี่
โอ้ยตายละ
เป๊กใส่ส้นสูงนี่ค่ะ
โอ้ย
คุยกับจักรแลน้องไปก่อน
โอ้โห
เออ
สูงมาก
ฮัลโหลลูก
งานออปป้าค่ะงานออปป้า
โอ้ โอ้สูงมากสูงมากครับ
ได
เอองาน
โอ้พระ
้
เขาดีเดี๋ยว
เอกเนาะพระเอก
นี่ก็เป็นก็เรียกว่าเป็นหลานในฝันเหมือนที่พี่ฝันนะ
ใช
ค่ะ
ถูกไหมถูกไห่มสูงยาวเข่าดีคนนี้เลย
ใช่พอเราแบบว่าคลอดมาปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออเรารักและเอ็นดูเขาเนาะรักแล้วก็เอ็นด
อืม
เมูารักและเอ็นดูอะไรเห็นบอกว่ามีเคยครั้งหนึ่งบอกถึงขั้นลงไม้ลงมือเลย
ทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่โก้
อ๋อเขาบอกว่า เด็กเด็กเด็กเราจะต้องแบบว่ามีการแบบว่าเสี้ยมแบบสอนด้วยไงและตัวโก้เองอะต้องบอกว่าเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างดุนะ
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ดุกับหลานแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าเต็มตามสบายก็โอเคแต่เสียงเราจะแบบว่าไม่ spoil อะ
อืม
ไม่ spoil เด็ดขาดเพราะเรามีความรู้สึกว่าเด็กมันต้องต่อสู้ด้วยตัวเขาเองแล้วก็บางทีเราสอนอะไรเขาเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยก็โดนซัดไปร้องไห้ไปทีหนึ่ง
อุ้ยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่แต่เราไม่ใช่แบบว่า
ล่าสุดเลยเหรอนี่โตแล้วนะ
ใช่เออล่าสุดนี่แหละ
ต้องให้ ก่อน
อุ้ยเออเมื่อ
ไม่กี่
เล่า
กี้เสียงพี่เบน
เดือน
ก่อนเล่าสิก่อนยังไง
ล่าสุด แต่เราไม่ใช่เอาไม้มาตีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ
เออ
ใช้เก้าอี้เหรอฮะ
ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
เด็กโตนี่เพราะมือเรานี่แหละตอนเด็กเราโตด้วยไม้เรียวไงแต่นี่คือลักษณะคือเราสอนเขาในเรื่องของ
อ่า อ่า ค่ะ
acting
เออ
เพราะว่าเขาจะมาเป็นนักแสดงเขาเข้าวงการมาแล้ว
เออ เดี๋ยวก่อนถ้าพี่โก้เล่าพี่โก้จะเข้าข้างตัวเองให้หลานเล่าว่าไปทำอะไรเขาไว้
ฮะ ก็เลยนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ก็ เรื่อง
ก่อนเล่าลูก
ที่เกิดขึ้นก็คือวันนั้นอ่ะกอนก็ จะอีก2 วันจะถ่ายทำซีรีส์ก็เลยเข้าไปทบทวนบทเรียนกับน้าให้น้าไปแบบสอนต่างๆพอเข้าไปปุ๊บ
เออ ครับ ค่ะ
พอก็เริ่มสอนปุ๊บอะเหมือนกอนมีกำแพงของตัวเองอยู่
อืม
เออ
แล้วแบบเขาสอนอะไรมาแล้วอะเราไม่ยอมแบบทำตามที่เขาพูด
อืม
ซึ่งวิธีเขาอะมันถูกต้อง
ค่ะ
ความคิดเราตอนนั้นมันผิด
อืม
บางทีเราอ่านมาแล้วเราดีไซน์มาแล้วนะจินตนาการมาว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่โก้
ใช่ ใช่แล้วเขาอะมีแล้วด้วยความที่ว่าเขาอะอยู่ในวงการมามากกว่า30ปีเขามีประสบการณ์ที่มากกว่า
เขาสอนยังไง
อืม
เขามองปุ๊บเดียวเขาปุ๊บเขาเข้าใจแล้ว
เออ ค่ะ
อืม
ซึ่งต่างจากเราเรามองปุ๊บเราจะได้มุมของเรา
ค่ะ
พอเขามองแล้วพอเขาจะสอนเราอะเราเหมือนเราไม่ยอมรับเพราะเรามีกำแพงอยู่
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บพอ พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
เออ
ปุ๊บ
ตรงไหน
อืม
ตรงไหล่ครับ
ตรงไหนเนาะ
อย่างนี้เลยตบ
ซัดซะเลยนี่
หัวเลย หัว
นี่แน่
ไม่เขาคือเขาว่าพูดง่ายๆว่า
ปัวปุ๊บปอน้ำตาแตกเลย
ประสบการณ์เขาน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่มีสมาธิแล้วเวลาจะให้ทำอะไรมันเหมือนไม่มีสมาธิพูดหนึ่งไปสองพูดสองไปสามคือมันไม่แบบไม่มีสมาธิเลยแล้วก็มีกำแพงเยอะว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยออกกำแพงเยอะใช่ไหม พัว กำแพงทลายหรือยัง
โอ้ย
โอ้โห
หลังจากนั้นปุ๊บ <laughs> ก็น้ำตาแตกตึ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 ก ทำได้เลย
นั่น
เออ
ทุกอย่างทำได้หมดเลย แล้วเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่า
เออ
นี่แหละ เราต้องใส่ใจบางทีอ่ะ
วิธี
อาจจะบางทีเขาเราก็เทคนิคเราก็โตมาแบบนี้เนาะ
ค่ะ
สมัยเราเล่นกองถ่ายบางทีแบบว่า เราพูดอย่างนี้ใช่ไหมยกมืออย่างนี้แล้วลง มันก็ทำไม่ได้สักทีอ่ะเดี๋ยวทำลายกำแพงให้
<laughs> เอาสักป้าบเลย
แต่เราไม่ได้ไปตบหน้าเขาอย่างนี้นะตบตรงเนี้ย
เออ
ต้องมีสมาธิสิทำงานบทก็ต้องจำให้ได้ ถ้าบทจำไม่ได้แล้วจะไปทำต่อได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตบปุ๊บบทจำได้เดินซ้อมเดินแบบกับเขาเดินตรงทุกอย่างกลับตัว
ใช่
<laughs>
จากเดินเป็นหุ่นยนต์กันนะอ๋อเดินคล่อง
ทำไมพี่เบ้นขำหนักเลย
ชอบใจไม่ใช่ชอบใจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือโชคดีแค่ไหนที่มีน้าคอยแบบเขาเรียกว่าอะไร
เออ เป็นอาจารย์เนาะ
คอยประกบแบบว่าเออจัดแจงให้ก่อนที่จะมาทำงานจริงเพราะว่าถึงเวลาทำงานจริงถ้ามันทำไม่ได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราตัวกรเองอาจจะเครียดไง
เออ ค่ะ เนาะ
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยจัดไปก่อนเลยแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนได้ครูที่จริงใจจริงๆอ่ะคือบอกความจริงบอกเราทุกอย่างอ่ะคือ
อืม
ไม่แต่ว่ามันจะมีรุ่นพี่ที่เขาเล่นกันมาก่อนนะพระเอกนางเอกดาราสมทบที่เขาเล่นกันครั้งแรกเรื่องแรกอ่ะหลายคนถามว่ารับบทเป็นอะไรแล้วจะมีคำตอบว่ารับบทเป็นหิน
โชคดีมาก ค่ะ ค่ะ เออใช่
<chuckles> เนี่ย
เป็นหินเล่นไม่ได
เป็นหินแต่แข็ง
้เออ
คือสมัยตอนก่อนเราเล่นนะ เราเข้าไปใหม่ๆอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราอะอยากจะออกจากวงการนะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกเราไม่ใช่ดาราหรอก เราเล่นไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเราไม่เข้าใจในการเล่นละคร
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนยุคเรามันไม่ได้มีเรียนอ่ะเขาให้ไปีเล่นก็คือไปแล้ว
ไม่ม ไปเลยใช่
แล้วไปก็ไปตายหน้างานอ่ะ แล้วก็เขาด่าก็ด่าตรงนั้นจิกตรงนั้นแบบ
ใช่ อืม
เล่นภาษาอะไรอยู่อย่างนี้คือมัน pressure เราดัง
อ่า
ใช่
นั้นวันนี้ก่อนที่จะให้เขาสังคมมา pressure เขาอะให้เขา pressure ที่บ้านก่อน
อืม
ค่ะ
ให้เคลียร์ แล้วถ้าเกิดเขาโอเคปุ๊บเราอะ พร้อมส่งเขา แต่สุดท้ายแล้วความสามารถเท่านั้นที่จะพิสูจน์ตัวเขาเอง
ค่ะ ก็ถูกอัน
อืม
อืม
นี้ถูกนี่จะว่าไปเนี่ย พี่คุณน้านะน้าเขาสอนก่อนวันนั้นก็ซัดไปสักตุ๊บหนึ่งร้องไห้
อ่า
เราไปซัดเขายังไงเขาถึงร้องไห้ ไปซัดอะไรนะโก้เออ
เคยทำหลั่งน้ำตามาแล้วเหมือนกันเหรอ
ทำหลั่งน้ำตามาแล้วก่อนไปทำอะไรครับ
โอ้
ก็เมื่อก่อนนะครับไม่ใช่เด็กที่เป็นคู่เป็นคนขนาดนี้เป็นเด็กเกเรคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็โดนตบโดนตีแล้วก็ผ่านอะไรมากับที่บ้านหลายเรื่องมากเลยครับ
อ๋อแล้ว
ไหนได้
แล้วพี่โก้เขาไปร้องไห้ได้ไงครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุทางชีวิตดีกว่าแบบประสบเรื่องการเรียนเรื่องชีวิตแบบเป็นเด็กที่แบบเหมือนแบบไปอยู่ในโลกของตัวเองโดยที่แบบตัดทุกคนทิ้งไปเลย
อืม
เป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงหนึ่งเลยแหละเขาแบบว่าอายุประมาณ17อะไรอย่างนี้เนาะเขาก็บอกว่าเขาอยากทำธุรกิจ
อืม
อยากนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกเออดีทำธุรกิจก็ดีแบบมีเพื่อนชวนลงทุนอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าใช้เงินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วที่บ้านเขาค่อนข้างพ่อแม่ spoil ไงใจดีเราบอกอย่า
ค่ะ
ไม่ได้ ไปอย่างเงี้ยเจ๊ง
อืม
ศึกษาหรือยังนู่นนี่นั่นแล้วไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เราก็พูดในความเป็นห่วงอ่ะ
อืม
อืม
เขาหันมาตอบเราคำเดียวว่า เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้ให้ออกความคิดเห็น
โอ้โฮ
โอ๊ย
คือประโยคนั้นน่ะเราเข้าใจเลยว่าโอ้โหหัวอกถ้าเกิดเราเป็นพ่อเป็นแม่นี่คือแบบ
เออ คนเป็นแม่
ขนาดเราไม่ใช่พ่อแม่เขาแบบแท้ๆเรายังรู้สึกแบบ
จี๊ดเนาะ
ใช่
เขาไม่ได้ออกความคิดเห็น
ช่วงวัยรุ่นพูดจาไม่ค่อยคิด
แสดงว่าเรา เขาพูดเพราะด้วยนะพูดนิ่งๆอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อา
แต่ นิ่งๆเขาไม่ได้ตะคอกไม่ได้แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้ออกความคิดเห็น
เออ
เราก็คิดว่าเราก็เผือกใช่ไหม
น้ำตาไหลไหมพี่โก้
ไม่แต่เราสะเทือนใจก่อนแล้วเราก็ออกมาหลังจากนั้นก็ความเสียใจมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็ไม่คุยกันเลยนะ
โอ้โฮเหรอ
อื
เราก็เป็นคนแบบใจแข็งเหมือนกันเราก็ไม่คุยเราถือว่าถ้าเกิดสมมุติเราพูดแล้ว
ม
เขาไม่ได้อยากฟัง
อืม
ต่อไปก็จะไม่พูด
ไม่พูดดีกว่า
หยุดพูดกันไปนานไหมน้องกรณ์พี่โก้ไม่พูดกับ
เป็นปีๆครับ
กรณ์ เหรอ
โอ้โ
ใช่ครับ
โอ้โ
ฮ
ไม่คุย
ฮ
แล้วใครเป็นคนพูดทำให้กลับมาคุยกันเหมือนเดิม
ก็เริ่มจากกรเนี่ยแหละครับเริ่มเหมือนแบบเริ่มคิดได้ว่าตัวเองอะทำตัวที่ผ่านมาทำตัวไม่ดีจริงแล้วก็เราจะหนีปัญหาอย่างนี้ต่อไปอะมันไม่ได้
ครับ อืม
แล้วก็ได้คุยกับพ่อแม่พ่อแม่ก็ให้คำปรึกษาว่าจะต้องทำตัวยังไงพอคุยเสร็จก็อยู่ที่เราละ
ครับ อืม
เราก็เข้าเสรีเข้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
ครับ
แล้วก็เข้าไปหาเขา
อืม
ไปขอโทษเหรอ
แล้วเขาก็เข้าไปขอโทษเขาคุยกับเขาเพื่อปรับความเข้าใจ
อืม
แล้วพอปรับความเข้าใจกันเสร็จก็กลับมาเป็นน้าหลานกัน
พี่โก้ทำไมถึงยอมใจอ่อนเขาขอโทษยังไงความน่ารักของเขา
เออ
ก็เนื่องจากว่าหลานมีเยอะเนาะ8 คน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนหนึ่ง ทำตัวไม่ดีฉันพร้อมที่จะดูแลคนอื่นๆได้ต่อตอนนั้นก็เราก็คิดอย่างนี้นะเพื่อเป็นการปลอบใจตัวเองอะแต่จริงๆอะเรามีความผูกพันกับเขาที่สุด
เออ ค่ะ
อืม
อืม
เพราะเขาก็อยู่บนโลกนี้นานที่สุดใช่ไหมเจอมันต้องแบบนานอะแล้วก็
อืม ค่ะ
แต่หลังจากที่เขามาขอโทษเราแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค เราก็เคยเป็นวัยรุ่น
อืม
เราก็เคยดื้อแต่ถ้าวันหนึ่งเราสามารถกลับมาหรือว่ายูเทิร์นตัวเองได้อะโอกาสเท่านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ
ถูก
ก็พยายามจะสอนแล้วก็บอกว่าโอเคแต่ก็มีการระวังตัวนะ คือเราไม่ต้องสอนมากดีกว่าเราลงมือเลย
อืม
ซัดเสียเลย
<laughs> คือเราคือพูดง่ายๆว่ามันก็ต้องใช้เวลาแหละทุกอย่างเวลาก่อนจะโกรธกันก่อนจะดีกันทุกอย่างมันต้องใช้เวลาหมดแต่ก็ดีใจที่หลานโตขึ้นแล้วรู้จักแบบว่า
<laughs> ซัดเสียเลยเออ อืม อืม ใช่
เขาเรียกว่ารับผิดชอบในเรื่องของการงานเพราะเราอะเข้าวัยรุ่นน่ะ
อืม อืม
ตอนอะไรอะตอนอายุน้อย
ใช่อย่าง
อะฮะ
เขาก็อายุ
เข้าวงการ
14-15
น้อยใช
ใช่ไหมคะ
่
เออ
แล้วตอนนี้ก็เข้าวงการบันเทิงแล้วแต่ก็มีคนเมาท์พี่เบนซ์หล่อนะสูงนะแต่ว่าแบบเข้าวงการได้เพราะใช้เส้นหรือเปล่าพี่เบนซ์
เข้ามาแล้ว ว่า อา อ้าวเอาตายแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าสิช่วงหน้ามาเมาท์กันต่อเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
อืม อุ๊ยใช้เส้นแน่เลยพี่โก้ใช่
แน่เลยพี่โก้เนี่ยต้องเอาเข้า
เส้น
อาหล่อ
แน่นอน
ไหนล่ะเส้นไหนล่ะ
ไม่เถียงสูงไม่เถียง
มาเมาท์กันต่อเลยค่ะเรื่องเข้าวงการเพราะเส้นจริงหรือเปล่าอันนี้เอาตรงๆเลย
ค่ะ คือต้องบอกว่าวันนี้ก็ใส่มาหลายเส้นเนาะแต่จ
อุ๊ย
<chuckles>
ริงๆแล้วว่า connection เป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
อืม
แต่เราก็ต้องถามความสมัครใจของเขาด้วยว่าเขาอยากเป็นอยากแสดงไหมเพราะจริงๆอ่ะหลานที่บ้านมี8คน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็มีหลายคนที่หน้าตาดีแต่
เออ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้สนใจแต่เขาเนี่ยสนใจแล้วเขามาบอกเราว่าเขาอยากจะแบบว่าทำงานในวงการบันเทิงเราดูปุ๊บ
เออ อืม
เขาสูงต้อง193มันไม่ใช่คนธรรมดาไปเดินแบบได้
อืม
อา
ก็เลยแบบว่าไปที่หาพี่นุก่อน Red Modeling
ค่ะ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากแบบเอาเขาไปทำงานเพราะเราแบบยัดแต่ไปเข้าโมเดลลิ่งที่เรารู้จักเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไป
อืม อืมอืม
cast งานก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำตาม step ไป cast ปุ๊บเขาไป cast ครั้งแรกเล่นซีรีส์ House of Star
ค่ะ
ค่ะ
ของช่องวันเนี่ย เขา cast แล้วเขาได้เลยเราก็ตกใจ เฮ้ยมันถูกเลือกเหรอใจตอนแรกคิดยังไง
เฮ้ย เออ
อย่าทำให้เราต้องเดือดร้อนนะ เพราะเราก็กลัวว่าถ้าเกิดสมมุติทำอะไรไม่ดีอ่ะเดี๋ยวมันจะกลับมาที่เราว่า
ถ้ามันไม่ได้เออ
ค่ะ
อืม
อุ้ยทำไมเป็นน้าไม่ดูแลหลานอะไรอย่างเงี้ย
มันจะ double ไปเลยกว่าคนปกติ
แต่หลังจากนั้นก็เขาก็ cast ไปเดินบ่งเดินแบบได้เราก็เลยรู้สึกว่าแววเขามาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าถือว่าจะเรียกว่าเส้นไหมก็เรียกว่า connection ดีกว่าเพราะว่าเราอ่ยู่ในวงการมานานอย่างเบนซ์เองเงี้ยเป๊กก็มี connection
ใช ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับสำคัญที่สุด
อืม
คือต้องตัวที่เด็กว่าตั้งใจและอยากทำด้วย
ตัวเขา
นี่เดี๋ยวเรารอติดตามเลยนะสำหรับผลงานของน้องกรณ์นะคะ
จริง อืม เนาะเดี๋ยวมาเมาท์กันต่อ
ลุ้นค่ะ
ใช่
เรื่องผลงานเดี๋ยวมาพูดกันหน่อยเนาะเพราะว่าซีรีส์เล่นได้แน่แล้วก็กำลังจะได้ดูแล้วเร็วๆ
ได้เลยค่ะ
นี้
on air อยู่ตอนนี้เลย
เอานี่ไง on air แล้วด้วยเดี๋ยวมาเมาท์กันต่อ
พี่เบนซ์แต่ว่าแขกรับกลับมาแซ่บกันต่อค่ะกับคุยแซ่บ Show นะคะยังอยู่กันกับคู่น้าหลานคู่นี้
ใช่
มีละครมีซีรีส์แล้วก็ต้องฝากละครกันหน่อยตอนนี้คนอยากดูว่าเอ้ยฝีไม้ลายมือที่ว่านาโก้เนี่ย train มาให้อะไรให้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
ฝากละครค่ะ
ตอนนี้กำลัง on air อยู่เลยเนาะ
ค่ะ
เรื่อง
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ House of Stars สถาบันปั้นดาว รับชมได้ที่ ช่องวันทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่ม
ค่ะ
ช่องทางช่องวัน 31 ครับ
ค่ะน้องกรณ์รับบทเป็นใครครับ
ก็รับบทเป็นซินครับ
ค่ะ character เป็นไง
ก็สำหรับ character ก็มี2 character ก็อยากจะฝากติดตามดูในซีรีส์เลย
อืม
อ่
ครับ
ครับเอา
เพราะเป็น
า
อุ๊ยต้องไปดู
แบบว่าซีรีส์ที่ต้องค้นหาไงเขามีแบบว่าหลายๆคนมีประมาณแบบว่า9คนเนี่ยแหละที่เป็น9คน10คนเป็นตัวเอกของเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
และแต่ละนี่ก็เป็นกรใช่ไหมแล้วก็น้องชายซินกับโซ่เอ้ยเหมือนฉันเล่นเองเลยว่ะ
เออ
เล่าให้ฟังอะเป็นยังไงบ้าง
นี่เขาจะเล่นเป็นพี่น้องกันนะคะนี่ไม่ได้เป็นคู่กันนะคะ
เป็นพี่น้องกันไปติดตามเอานะ
แต่ไปดูได้น้องปีโป้ก็เล่นเป็นพระเอก ของเรื่องนี้
ค่ะสถาบันปั้นดาวนะคุณผู้ชม
นะฮะ สถาบันปั้นดาวค่ะเราก็เหมือ้นอยู่ในสถาบันแล้วเราปั้นดาวอีกทีหนึ่ง
ค่ะพี่โก ก็ไปติดตามเอาเนาะทางช่องวันนะคะส่วนพี่โก้วันที่ 1มิถุนาพรุ่งนี้นี่
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
มีอะไรคะมีงานอะไร
วันพรุ่งนี้นะครับมี Proud to be Pride เนาะ
ค่ะ
คืออะไรคะพี่
ก็คือว่าเดือนมิถุนายน
ทุกปี
ของทุกปีทั่วโลกเลยถือว่าเป็นแบบว่า
ค่ะ
Pride Month
ค่ะ
ชาว LGBTQ+ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อความหลากหลายแล้วก็มีงานใหญ่ที่จะจัดขึ้นก็คือเวที700
ค่ะ ค่ะ
เมตรสีรุ้งนะคะหน้า Central World กับพี่ลูกเกดเมธานีค่ะ
ว้าว อ้าวปีที่แล้วก็สวยมากจำได้
ใช่ปีที่แล้วนี่ก็ยิ่งใหญ่แต่ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าละโก้กับน้องกรณ์ก็จะไปเดินด้วยเจอกันประมาณ
ค่ะ ค่ะ
4 โมงเย็น
ค่ะ
เลิศ
ที่ด้านหน้าเพราะว่าโก้ก็ไปออกบูธขายสินค้าเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากติดต่องานน้องกรณ์แล้วเราก็ติดต่อมาที่นาได้ที่ IG
นี่
<laughs>
Kory Secret นะฮะ KORYSECRET
ค่ะ
มันจะเชื่อมไปหาหลานด้วยโดยอัตโนมัติ
โอ๊ย
อ่า
อยากจะซื้อสินค้าหรืออยากอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ขอขายหลานก่อน
ค่ะ อา
รับทุกงานนะฮะ งาน entertain เอาไม่ใช่ค่ะ งานเดินแบบ <laughs> ถ่ายแบบงานอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเข้าใจผิด
งาน ถ่ายแบบเดินแบบ
ค่ะ
เออเดินแบบเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
เล่นละคร ได้หมดเลย
ก็ได้หมดถ่ายโฆษณาได้ค่ะ
แม่เมื่อกี้แลบงาน entertain
ไม่ได้
เออ
พร้อมโอนเลยตอนนี้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ค่ะ
วันนี้เรามีดอกไม้สวยๆจาก Gift Flower มอบให้ด้วยค
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็มี่รูปน่ารักน่ารักนะคะจากโซดาปรินติ้งนะชิ้น
ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เดียวในโลกมอบให้น้องกรณ์กับพี่โก้เอ็นดู
อ้าว
หน้าตาดีทั้งหน้าทั้งหลาน
อ๋อวันนี้หลานต้องบอกว่าคุณน้าเนี่ยดูแลหลานอย่างดีอยากให้น้าอยากให้หลานดีกว่าพูดอะไรถึงน้าคนนี้บ้าง
ค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณนะ
อืม
ขอขอบคุณที่ดูแลกรมาตลอดที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ไม่ทิ้งกรไปไหนคอยตบซ้ายตบขวาคอยดูแลอยู่ห่างๆแม้ว่าจะห่างหรือใกล้ก็คอยดูแลอยู่ตลอดไม่เคยทิ้งกัน ก็ขอขอบคุณปาโก้มากที่สั่งสอนประสบการณ์และอบรมกรมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
พี่โก้ล่ะ
น่าร
ขอให้โด่ง
ภูมิใจไหมล่
ัก
ดังนะขอให้เฮงเฮงรักษาสุขภาพแล้วก็มีวินัยนะลูกน
ะ
โอ
ะจะได้ไม่ทำให้น้าเดือดร้อน
้ โอ
เออ้
ยจ้า
เอออ่ะโอเค
ทำให้ภูมิใจ
น่ารักเนาะ
เป็นกำลังใจให้น้องกรณ์ด้วยนะคะสถาบัน
โอ้ นะ
ค่ะ
ปั้นดาวค่ะ House of Star
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆทั้ง
วันนี้ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
คู่เลย
คะน้อง
ค่ะ
ค่
กรณ์แล้วก็พี่โก้นะค
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดเลยกดเลยกดกดกด